สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อพี่สีดานะคะ
น้องชื่อน้องนันค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่สีดา
อ๋อ วันนี้เราพาน้องๆเข้ามาด้วยนะ เข้ามากันได้เลย
มากันเลยค่ะ
อ๋อ วันนี้เราพาน้องๆเข้ามาสำรวจต้นไม้ เก็บตัวอย่างพันไม้ และก็นำตัวอย่างไปอาบพันไม้ ไปเย็บพันไม้ นำตัวอย่างไปดอง และที่สำคัญเรายังพาน้องๆเข้าไปทำ eco print กันด้วยนะ
ว้าว น่าสนใจจังเลยค่ะพี่
น้องๆพร้อมกันไหมคะ
พร้อมค่ะ
ไปกันเลย
ไปกันเลยเฮ้
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
พี่โก
ค่ะ
ครับผ้ ม นี่น้องๆจากคณะวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับโอ้ที่เรานัดกันไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้จะมาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อ วันนี้หนูจะพาน้องๆ มาสำรวจต้นไม้แล้วก็มาเก็บตัวอย่างพันไม้ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยครับถ้างั้นเดี๋ยวพี่ก้อจะพาพวกเราเข้าไปในป่าใช้คำว่าป่านะ
โอเคค่ะ
นะครับพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
แต่ก่อนจะเข้าพี่ก้อขอแนะนำป่าก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
อ่าก่อนที่เราจะเข้าไปพี่ก้อจะขอแนะนำป่าก่อนนะครับ ป่าผืนนี้มีชื่อว่าป่าปกปักพันธุกรรมพืช
ค่ะ
ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพ
ว้าว
หรือว่าโครงการอพสทของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ
ป่านี้มีอายุ ยี่สิบ ปี
ว้าว
เอ๊ะเท่าพวกเราหรือเปล่าเนี่ย
ว้าว ใช่เลยค่ะ
ใช่เลยใช่ไหมเอออายุเท่ากันเลย แสดงว่าเดี๋ยวก็จะแนะนำเพื่อนนะครับป่าคือก็คือป่าแห่งนี้แหละนะครับ ที่มีอายุเท่าพวกเราเนี่ยนะครับว่า
ค่ะ
เออแต่ก่อนเนี่ยป่าแห่งนี้เนี่ยปลูกเป็นป่าปลูกนะครับ ตอนที่เราปลูกเนี่ยเราปลูกด้วยต้นไม้เพียงแค่ สี่ถึงห้า ชนิดเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้นะครับมีต้นไม้อยู่ ห้าสิบ กว่าชนิด
ว้าว
โดยที่เราไม่ได้ปลูกเพิ่มเลย
ว้าวดีมากเลย
นะครับแต่ว่าเป็นการปลูกโดยใช้สัตว์ที่เข้ามาอาศัยอยู่มาใช้ประโยชน์ เขาก็นำพาเมล็ดไม้ต่างๆ
ค่ะ
มาช่วยกันปลูกจนกระทั่งตอนนี้กลายเป็นป่า อย่างที่พวกเราเห็นนะครับ ป่าทึบล้มเลยนะครับ
ว้าว
ตอนนี้สรรพสัตว์ต้นไม้เยอะแยะมากมายเลย พร้อมจะลุยหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
เอ๊ะเราจะเข้าไปทำอะไรนะ
ไปเก็บตัวอย่าง
ไปเก็บตัวอย่างโอเคดังนั้นลุยเลยครับ ไปเลยเอาละครับ เดี๋ยวเรามาเจอต้นไม้ต้นแรกกันก่อนนะครับ ซึ่งมันเป็นหนึ่งในไม้ ห้าถึงหกชนิดที่เราปลูกมาตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
ว้าว
นะ นั่นก็คือต้นนี้รู้จักไหมเอ่ย
ไม่รู้จักเลยค่ะ
ไม่รู้จักค่ะ
ฮะ อันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งชั้นดีเลย
ว้าว
ไม้ตะเคียนทองนะครับอันนี้อ่าอันนี้เป็น
ว้าว
ไม้หนุ่ม
อืม
ก็คือเป็นก้าไม้ที่ที่เจริญเติบโตขึ้นมาจากเมล็ดที่มันร่วงขึ้นมานะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรียกว่าไม้เดิมเนี่ยมันใหญ่ไปแล้วตอนนี้มันก็เริ่มออกดอกนะครับติดผลนะครับแล้วกลายเป็นต้นไม้ต้นใหม่เจริญเติบโตจนเป็นป่ารกครึ้มกิ่งเนี่ยกิ่งข้างล่างเนี่ยมันเริ่มมันอยู่มันอยู่ข้างล่างแล้วเราก็สามารถที่จะตัดไปเพื่อเก็บตัวอย่างพันไม้ไปอัดพันไม้ไปทำพันไม้แห้งนะครับหรือว่าเอาไปทำอีโคปรินท์ของเราก็ได้
ค่ะ ว้าว
อ่าลองเก็บลองตัดได้ไหม
โอเคค่ะ
นะครับอ่าเวลาเราตัดเราตัดประมาณนี้นะครับหนึ่งข้อศอกนะครับอันนี้นะเก็บให้ครบนะครับอันนี้ให้ได้ทั้งกิ่งให้เห็นการแตกกิ่งนะครับให้เห็นการ ใบการแตกกิ่งให้ครบเลยนะครับอันนี้นะครับอ่าตัดเลยครับอ่าเรา
ค่ะ
กรรไกรยาวเราก็ใช้ได้ครับนี่ปลดล็อกครับปลดล็อกตรงนี้นะเราก็ตัดนะครับอ่า อ้าวนี่ได้แล้วหนึ่งอันครับผมอ่าอ่า
อ่ะเดี๋ยวหนูถือให้นะคะ
ครับ ชับอ่า นี่ได้แล้วหนึ่งชิ้นแล้วเดี๋ยวต่อไปจะให้พวกเราเก็บกันคนละ หนึ่งชิ้นเพื่อเอาไปอัดเป็นพันไม้แห้งของตัวเองนะครับอ้าวอันนี้ของใครครับใครเอาครับเราเอานะโอเคไปต่อครับผม
ว้าว สวัสดีค่ะพี่พงษ์
โอ้สวัสดีครับโอ้มากันเพียบเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือหนูอะกับน้องๆก็คือพากันไปเก็บตัวอย่างพันไม้ได้หลายชนิดเลยค่ะ แล้วทีนี้ก็คือมีความสนใจว่าอยาก มาเก็บในวิธีการเก็บรักษาต่างๆค่ะ ก็เลยอยากให้พี่มาช่วยแนะนำวิธีการให้หน่อยค่ะ
ได้ครับได้ครับงั้นวันนี้จะมาดูวิธีการในการเก็บรักษา
ใช่ค่ะ
ง่ายมากๆน้องๆครับน้องๆทั้งหมดเนี่ยเคยเก็บรักษาพันไม้บ้างหรือเปล่าเคยเรียนในวิชาเคยทำกิจกรรมเล่นๆกับเพื่อนๆกับพี่ๆอะไรหรือเปล่า
ยังไม่เคย
ไม่เคยเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีแบบง่ายๆอ่าโดยปกติแล้วเนี่ยวิธีการเก็บรักษาพันไม้อ่าโดยเฉพาะในส่วนของมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยจะเก็บ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดสามวิธีหลักนะครับวิธีแรกก็คือการเก็บรักษาพันไม้แห้ง อ่าเดี๋ยวเราได้ทำแน่นอนเก็บรักษาพันไม้ดองอ่ามีเป็นน้ำน้ำเร็วๆเดี๋ยวเรามาดูว่าต้องเอาไปทำอะไรและสุดท้ายคือการเก็บรักษาพันไม้แห้งเฉพาะส่วน
อ๋อ ว้าว
แต่ดูจากตัวอย่างวันนี้เป็นใบเป็นผล ดูชุ่มๆฉ่ำๆนุ่มนิ่มอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะมาทำทั้งหมดสองวิธีด้วยกันก็คือพันไม้แห้งแล้วก็พันไม้ดองเรามาเริ่มเลยไหมครับ
โอเคค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมใช่ไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอเคครับงั้นเรามาเริ่มกับวิธีแรกเลยครับก่อนอื่นนะครับเราจะมาดูวิธีการทำตัวอย่างพันไม้แห้งกันเชิญตะล่อมเข้ามาเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันนะครับ
อ่า
น้องๆทางบ้านนะครับ หรือคุณครูที่ทางโรงเรียนมีอุปกรณ์พร้อมเนี่ยหลังจากดูคลิปนี้จบไปเนี่ยสามารถทำตามได้เลยง่ายมากๆ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมีแผงอัดพันไม้แบบนี้นะครับสองอัน
ว้าว
นะครับ แล้วเราก็จะต้องมีสายรัดนะครับ เอาไว้รัด มีกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ แล้วก็จะฉีกครึ่งหน้าแล้วก็พับครึ่งแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีกระดาษลูกฟูกอ่า กระดาษลูกฟูกแบบนี้นะครับอ่า ง่ายมากๆเรามาลองทำเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
โอเคครับงั้นเชิญเอาตัวอย่างวางเลยครับเราก็จะเริ่มจากเอาแผงไม้อัดนะครับ แผงอัดพันไม้ของเราวางไว้ก่อนอ่าเอาด้านที่เป็นแนวนอนคาดอย่างนี้นะครับวางลง แล้วเราก็จะใช้ในส่วนของอะไรครับ กระดาษลูกฟูกนะครับวางลงไปอ่า อาจจะ สีสันอาจจะดูใช้งานมาเยอะแล้วเหมือนกันแต่ว่าก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับที่เราฉีกครึ่งแล้วก็พับครึ่งไว้มาวางอย่างนี้ก่อนอ่า อู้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 ตื่นเต้นนะครับไม่ต้องตกใจนะครับตื่นเต้นเป็นนิดนึง อ่า เปิดไม่ได้ครับฝากฝากหยิบหน่อยครับ
อ๋อ
อ่า
ได้ค่ะ
นะไปฝากน้องๆหยิบไปไว้อ่า อย่างนี้นะครับ
คนละแผ่นเหรอ
หลังจากนั้นใหญ่ไหมครับ
หึ
วางอย่างนี้เลยได้ไหมครับ มันก็จะอัดไม่ได้เราก็ต้องใช้กรรไกรตัดกิ่งแบบนี้นะครับในการตัด โดยที่เราจะต้องดูลักษณะของมันว่าลักษณะของใบเนี่ยมันออกแบบไหน อย่างใบเนี่ยเป็นใบเดี่ยวแสดงว่ากิ่งที่ออกมาเนี่ยคือกิ่งของมันเลยเราก็ตัดได้เลยเอาขนาดที่เหมาะสมที่คิดว่าจะอัดได้นะครับน่าจะประมาณนี้อ่าต้องดูลักษณะนะครับว่าเป็นใบ
อ๋อค่ะ
เดี่ยว หรือว่าเป็นใบประกอบอ่าถ้าใบประกอบเราก็ต้องดูว่าเป็นก้านใบประกอบหรือเปล่าอันนั้นเราค่อยไปดูในเทคนิคต่อๆไปได้นะครับแต่ตัวอย่างวันนี้เป็นขันทองพยาบาท เมื่อเราได้ตัวอย่างของเราแล้วนะครับเราก็ ติดป้ายให้มันหน่อยก็ระบุชื่อวันที่และก็สถานที่เก็บถ้ามีรหัสพันไม้หรือว่ามีตัวเลขที่เราจำได้เราก็ทำอ่าอ่าแล้วก็วางครับลองวางดูครับ
อ่าลองวางตัวอย่างไว้บนแผงเลย
ลองวาง วางแบบนี้ได้เลยหรือเปล่าเอ๊ะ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 ได้เลยไหมครับ
อ๋อ ยังยังไม่ได้ค่ะ
ทำไมครับ
เราต้องมาจัดวางใบให้เป็นระเบียบสวยงามค่ะ
อ่าแล้วยังไงอีกครับ
ก็ไม่ทราบแล้วค่ะ
อ๋อไม่ทราบเลย
หนูยังไม่เคยทำนะคะ
อ๋อไม่เคยทำนะครับอ๋อเราก็พับอ่าตอนนี้มันจะเห็นใบอยู่แค่ด้านเดียว
ใช่ค่ะ
อ่าแต่พอมันแห้งปุ๊บมันก็จะแบนเดี๋ยวเราต้องไปเย็บติดกับกระดาษอีกมันก็จะเห็นด้านเดียวแบบนี้ไม่ได้นะครับเราก็ พลิกใบครับสักใบหนึ่งพลิกเลยครับ อืมรู้ว่าตื่นเต้นใช่ไหมครับครั้งแรกเลยไม่ต้องตื่นเต้นนะครับอ่าแล้วก็พลิกอ่าจัดเรียงใบมันไม่ให้เลยกระดาษหนังสือพิมพ์กับกระดาษลูกฟูกของเราอ่าเมื่อได้แล้วกดกดฝากกด
อ่า
แล้วเราก็ เอากระดาษหนังสือพิมพ์ห่ออ่าเสร็จไปแล้วซึ่งตัวอย่างที่ดีไม่ควรมีซ้ำเดียวครับเผื่อออกราหรือว่ามีแมลงมากัดทำให้มันเสียหายเราก็ต้องทำหลายๆซ้ำอย่างไรสัก
ค่ะ
สามสี่ ซ้ำขึ้นไปนะครับ แล้วก็เมื่อเสร็จครบทุกซ้ำแล้วประมาณ สามถึงสี่ ซ้ำเราก็ปิดแล้วก็เอากระดาษฟูกๆวาง เมื่อมีชนิดใหม่เราก็ทำซ้อนกันไปเรื่อยๆจนเสร็จนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับตัวอย่างทั้งหมดที่เราได้จัดเตรียมมาในวันนี้เราก็เตรียมตัวพร้อมที่จะอัดอ่าหลังจากนั้นเราก็จะใช้สายรัดนะครับ
ว้าว
ในการรัดอ่า เดี๋ยว น้องชมพู่ใช่ไหมก็จะเป็นคนรัดเราต้องรัดให้แน่น ตอนนี้เราก็เอาสายของเรานะครับรัด ไปก่อนสองด้าน เนี่ยแหละครับแล้วเราก็รัดตัวอย่างให้แน่นนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปเข้าตู้อบครับตู้อบ ซึ่งเราจะตั้งอุณหภูมิไว้ที่หกสิบองศาเซลเซียสเป็นเวลา สามถึงเจ็ด วันแล้วแต่ตัวอย่างถ้าหนาหน่อยก็ใช้เวลามากกว่านั้นได้นะครับ
อืม
อ่า
และหลังจากที่ตัวอย่างเราแห้งแล้วเรามาทำอะไรต่อคะพี่คม
หลังจากนั้นเราก็จะมาเย็บตัวอย่างพันไม้ติดลงบนกระดาษ
ว้าว
เพื่อ อ่าทำไมเราต้องทำแบบนั้นเพราะว่าเราจะสามารถใช้ตัวอย่างพันไม้นี้ใช้ในการศึกษาในครั้งต่อไปได้ บางทีเนี่ยมันหมดฤดูเนาะไม่มีดอกไม่มีผล
ค่ะ
ไม่มีใบอ่าบางทีมันทิ้งใบแล้วเราจำเป็นที่จะต้องศึกษามันเนี่ยเราก็จะต้อง
ค่ะ
ใช้ตัวอย่างพันไม้แห้งรวมทั้งตัวอย่างพันไม้ดองหรือตัวอย่างพันไม้แห้งเฉพาะส่วนเนี่ยใช้ในการศึกษาได้ในฤดูที่มันไม่มีให้เราได้ศึกษา
ว้าว
อ่าฉะนั้น
ว้าววิธีการนี้มีประโยชน์มากมายเลยนะคะพี่คม
ใช่ครับนี่แล้วเราก็จะเอาไปเข้าตู้อบนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราใช้เวลาอบประมาณ สามถึงเจ็ด วันไปแล้วเราก็จะได้ ตัวอย่างเราก็ไปอบมาให้เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือลำดวน
อ๋อ
นะมอในมอเรามีลำดวนเคยเห็นไหมครับ
ยังไม่เคยค่ะ
รู้จักดอกลำดวนไหมครับ
รู้จักค่ะ
รู้จักนะครับหอม ไม่มีกลิ่นนะครับเพราะว่าเอาไปอบมาแล้วอ่าเราก็ใช้กระดาษนะครับ
<laughs>
อ่า กระดาษแบบนี้นะครับ มาอัดตัวอย่างโดยใช้ตัวอย่างพันไม้ที่เราอบเรียบร้อยแล้วนะครับมาวางทาบ เราโดยการที่เราจะทากาวนะครับไปด้านหลังเล็กน้อยให้มันติด แล้วเราก็จะใช้ เข็มกับด้ายแบบนี้นะครับในการร้อยอ่าซึ่งเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผ่านไปไวเหมือนโกหกอีกแล้วนะครับ
แหม
เราก็จะได้ตัวอย่าง แบบนี้ครับ อืม
ว้าว
นี้เป็นต้นกระพีหัวควายนะครับหรือว่ากระพีนางนวลอ่า
ว้าว
เราก็จะได้ตัวอย่างแบบนี้นะครับ
พี่คงคะ
ครับ
แล้วเราต้องใช้เวลาในการเย็บตัวอย่างนานไหมคะ
อ๋อโดยปกติแล้วแล้วแต่ความ ถนัดนะครับอ่าถ้าเรา
อ๋อ
เพิ่งทำครั้งแรกเนี่ยก็จะนานหน่อยบางทีก็ชั่วโมงหนึ่งก็ได้แค่สองสามตัวอย่างแต่ว่าถ้าเราทำบ่อยๆ
อ๋อ
ก็สิบนาทีตัวอย่างหนึ่งแบบก็จะได้ไวเหมือนกันนะครับ
แล้วมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวอย่างด้วยใช่ไหมคะ
นี่ ใช่ครับอย่างอันนี้มีขันทองพยาบาท
อืม ว้าว
แต่เป็นเวอร์ชั่นมีดอก อ๋อเมื่อกี้เราเก็บมาในฤดูที่มันไม่มีดอกใช่ไหมแต่อยากเห็นดอกขันทองพยาบาทไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นดอกตัวเมียนี่ เราก็จะมี ดอกแบบนี้ให้ศึกษา นี่
ว้าว
เห็นไหมตอนหน้านี้มันจะไม่มีดอกแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ามันก็เป็นประโยชน์หนึ่งนะครับเมื่อเราได้แล้วเราก็จะนำไปเก็บใส่ซองแบบนี้นะครับอ่า เก็บใส่ซองแยกตาม อ่า Family ของพืชชนิดนั้นๆนะครับเพื่อสามารถศึกษาแล้วก็ จัดเก็บใส่ตู้อย่างเรียบร้อยเลย
ที่จะนำมาศึกษาแบบสะดวกง่ายดายใช่ไหมคะ
ใช่ครับซึ่งน้องๆจากชีววิทยาของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยก็สามารถ ศึกษาเก็บตัวอย่างแล้วก็เอามาฝากไว้ที่พี่ได้
อืมค่ะ
หรือว่าในอนาคตต้องการจะเข้ามาศึกษาก็สามารถเข้ามาศึกษาได้นะครับรวมถึงน้องๆทางบ้านด้วยนะครับมีโอกาสก็แวะเวียนกันมาดูตัวอย่างพันไม้หรือว่าต้นไม้จริงๆได้ อย่างต่อไป ก็คือการทำตัวอย่างพันไม้ดองนั่นเอง
ว้าว
อุปกรณ์ง่ายๆ ขวดโหลครับ อ่าฝากถือในขั้นนางแบบ นี่คือขวดโหลนะครับขวดโหลก็ขอให้เป็นขวดโหลที่สุญญากาศนิดหน่อยก็คือ สังเกตว่ามันจะมีจุกยางอยู่ข้างบนนะครับเพราะว่าป้องกันไม่ให้แอลกอฮอล์เราระเหย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ให้อากาศเข้าเพราะอากาศจะสามารถทำให้ตัวอย่างข้างในเนี่ย
อ๋อ
เน่าเสียได้
อืมค่ะ
เออ อันนี้คือขวดโหลที่ควรใช้แต่ว่าถ้าไม่มีก็เอาแบบฝาเกลียวปิดทั่วไปได้แต่ว่าเราก็เปลี่ยนน้ำแอลกอฮอล์บ่อยๆส่วนแอลกอฮอล์ก็จะเป็นแอลกอฮอล์ความเข้มข้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเอทิลแอลกอฮอล์นะครับ
ทำไมเราต้องใช้เอ่อแอลกอฮอล์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยคะ
ด้วยปกติแล้วเนี่ยการเก็บรักษา ตัวอย่างพันไม้ดองเนี่ยเราจะใช้สารหลากหลายชนิดได้
อ๋อค่ะ
อ่าบางทีเราก็จะใช้เป็นกลุ่มจำพวกของฟอร์มาลีนแต่เนื่องด้วยเนี่ยเราอยู่ภายใต้โครงการที่เป็นสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
อ่ามันเหมาะสำหรับเด็กๆเด็กน้อยเราก็ใช้สารที่ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กๆได้ก็คือ
อ๋อ
เอทิลแอลกอฮอล์ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ว้าวค่ะ
อ่า โอเคครับในตัวอย่างของเรา มีอะไรบ้างที่จะดองได้
อ๋อ เรามีข้าวปั้นพระฤาษีนะคะ
ข้าวปั้นพาลือสีโอเคครับ
แล้วก็มีของผลลายด้วยค่ะ
อ๋อมีผลลายด้วยนะครับอ่า เดี๋ยวให้น้องมุก นะครับเอาข้าวปั้นพาลือสี ใส่ลงไปในขวดโหลจัดเรียง นะครับมาครับ อ่าโอเคฮะเดี๋ยวถ้าเป็นลักษณะลูกแบบเนี้ยคือ ลูกเนี่ยมันไม่ใช่ลูกเดียวๆเหมือนข้าวปั้นพระฤาษีที่เราใส่ได้เนาะมันจะเป็นลูกที่เป็น ผลเป็นพวงแบบนี้เราเวลาเราตัดเนี่ยเราก็ตัดตั้งแต่ก้านมันมาเลย ปุ๊บเพราะว่าเราจะได้เก็บเอาไปดูได้ว่าอ๋อมันไม่ใช่ลูกเดียวนะมันออกเป็นอย่างนี้อ่ะใช้กรรไกรตัด กิ่งใส่ลงไปเลยครับ อ๋อหมดหรือยังครับ ถ้าหมดแล้วก็เติมแอลกอฮอล์นะครับ อ่าแล้วเราก็ค่อยๆ
ต้องต้องเทประมาณไหนคะพี่คม
เท เทให้ท่วมตัวอย่างครับพอท่วมตัวอย่าง
อ๋อ
แต่ว่าถ้าตัวอย่างมันเบา อ่าตัวอย่างของเราก็จะลอยขึ้นเราก็ใส่เต็มได้เลย
อ๋อค่ะ
ก็ลองดูว่าตัวอย่างของเรามันลอยไหมอ้าวมันลอยหรือเปล่า ถ้าลอยใช่ไหมถ้าลอยแบบนี้ก็ใส่ใส่ไปเต็มขวดโหลเลยครับ
แล้วหลังจากตัวอย่างที่เราทำการ เอ่อดองหรือว่าเย็บพันไม้เสร็จแล้วเราเอาไปทำอะไรต่อคะพี่คอม
เราก็จะเอาไปเก็บรักษานะครับซึ่งในมหาวิทยาลัยราชภัฏของเราเนี่ยจะมีส่วนที่เรียกว่ากิจกรรมสวนพฤกษาโรงเรียนซึ่งก็จะเก็บรักษาในห้องสวนพฤกษาโรงเรียนนั่นเองรักษาต้นไม้ด้วยกันนะครับ
อืม ว้าว
โอเคครับและนี่ก็คือส่วนหนึ่งของวิธีการเก็บรักษาพันไม้นะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะก่อให้เกิด การเห็นคุณค่าของต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่ของเรานั่นเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้นไม้ในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็ไปใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเดี๋ยวเราไปชมช่วงต่อไปว่า ไอ้ต้นไม้ในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเราเนี่ยมีประโยชน์อะไรอีกบ้าง
ว้าวไปกันเลยค่ะทุกคน
ไปกันเลยครับ
พี่เพ็ญศรีคะคือน้องๆเขาอาจจะมีคำถามค่ะว่า Eco Print คืออะไรน้องๆเขายังไม่เข้าใจให้พี่ได้อธิบายได้ไหมคะว่า Eco Print คืออะไรค่ะ
อ๋อได้ค่ะที่จริงแล้วก็ง่ายๆเลยค่ะ Eco Print เนี่ยก็จะเป็นการอย่างที่หนูเห็นตอนนี้ก็คือเป็นการพิมพ์ลายใบไม้ค่ะ
อ๋อค่ะ
พิมพ์ลายใบไม้หรือกิ่งไม้หรือแม้แต่เปลือกไม้อย่างเปลือกยูคาลิปตัสอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีการลอกออกมา เราก็จะเอามาวางไว้บนผืนผ้าแล้วก็จะออกมาเป็นลายแบบนี้ก็คือการพิมพ์ลายบนผืนผ้าหรือกระดาษหรือวัสดุอื่นก็ได้โดยใช้ความร้อนเป็นตัวช่วยให้มันติดได้ดีขึ้นนะคะซึ่งครั้งนี้ที่เราใช้ความร้อนครั้งนี้ก็คือเราจะเอาไปนึ่งเราจะมีกระบวนการในการที่พิมพ์ลายวางลายใบไม้เสร็จแล้วก็จะม้วนแล้วก็เอาไปนึ่งส่วนกระบวนการตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ค่ะ ว้าว ค่ะ ว้าวน่าสนใจน่าตื่นเต้นจังเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเคถ้างั้นก็วัสดุที่เราจะใช้ใน Eco Print แบบเบื้องต้นเลยนะคะก็จะมีตัวผ้า
ค่ะ
หลักๆเลยเนาะคือครั้งนี้ก็จะเป็นผืนผ้าแบบนี้เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะเป็นผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายแบบบางใช่อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของผ้าที่ใช้ทำเป็นอะไรนะคะผ้าโพกหัวได้นะคะหรือผ้าพันคอได้นะคะแบบนี้แล้วก็อันนี้เป็นผ้าที่เราทำความสะอาดแล้วนะคะทำความสะอาดให้แล้วก็คือต้มด้วยโซดาแอซนานประมาณสามสิบนาทีนะคะแล้วก็ไปล้างน้ำสะอาดแล้วมาผึ่งให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นผ้าฝ้าย อืมค่ะ
นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะมีไม้สำหรับม้วนค่ะไม้สำหรับม้วนผ้านะคะ พลาสติกสำหรับคลุมเวลาเราเอาใบไม้วางเสร็จเราก็จะคลุมด้วยพลาสติก
อืมค่ะ
แล้วก็ห่อให้แน่นโดยใช้เนี่ยค่ะพลาสติกยืดเอาไว้คลุมหรือเราเรียกว่าแรปห่ออาหารก็ได้นะคะหรือถ้ากรณีที่เราไม่ใช้ตัวนี้เราก็เอาพลาสติกห่อเสร็จก็จะใช้เชือกมัดให้แน่นแล้วนำไปนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะส่วนใบไม้เนี่ยก่อนที่เราจะมาวางนะคะใบไม้เนี่ยมาแล้วแต่ว่าเราอยากให้ต้องมีการทดลองว่าอยากให้เป็นสีอะไรได้เพราะใบไม้แต่ละใบจะให้สีคนละเฉดคนละแบบกันก็อาจจะไปแช่ในน้ำสนิมเหล็กก่อนอันนี้เป็นสนิมเหล็กนะคะสนิมเหล็กหรือว่าไปแช่ในจุนสีก่อนหรืออีกอันนึงก็คือแช่ใน
ค่ะ ค่ะ
สารส้มน้ำสารละลายของสารส้มก่อนแล้วค่อยเอามาวางบนผืนผ้านะคะ
ค่ะ
แต่ว่า หัวใจหลักอีกอันนึงก็คือก่อนที่เอาใบไม้มาเรียงบนผ้าผืนนี้เนี่ยที่สำคัญก็คือว่าผ้าที่เราจะเอามาทำ eco print เนี่ยจะต้องเอาไปแช่ใน mordant ที่เราเตรียมไว้ก่อนใน mordant เนี่ยก็จะมีส่วนประกอบของ อ่าสารส้ม
ค่ะ
ปูนขาว แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะเราจะหมักไว้อย่างน้อยสองชั่วโมงหรือถ้าทางที่ดีก็คือแช่ข้ามคืนไปเลย
อ๋อ
นะคะแล้วก็ไปซักทำความสะอาดแล้วก็เอามาเตรียมนะคะวางวางใบไม้ได้เลย
ค่ะ
แล้วก็ก็จะมีตัวใบไม้ค่ะนะคะที่เราเลือกใช้ใบไม้เนี่ยที่จริงแล้วถ้าในมหาลัยของเราเนี่ยก็จะมีหลากหลายมากแต่จากที่เราได้ทดลองแล้วเนี่ยใบไม้ที่ให้สีบางใบให้เฉพาะหน้าใบ บางใบให้หลังใบให้สีหลังใบนะคะ
ว้าวค่ะ
หรือบางใบเนี่ยจะให้ทั้งหน้าและหลัง แต่ตอนนี้ที่เลือกมาให้ในวันนี้ก็คือจะให้สีทั้งหน้าใบและหลังใบ นะคะใบแรกเลยก็คือ ใบเพกาค่ะเพการู้จักไหมคะ บ้านภาษาเหนือเรียกว่าบาลิดไม้ เนาะอ่านี่คือใบของมัน
ว้าว
ใบตัวนี้เนี่ยค่ะเวลาเราวางบนผืนผ้าแล้วผ่านกระบวนการ eco print แล้วจะให้สีออกสีส้มนะคะได้ทั้งหน้าใบและหลังใบค่ะ
ใบ อ๋อให้หนูช่วยถือให้ไหมคะ
อันนี้ อ๋อได้ได้ขอบคุณค่ะ นะคะต่อไปก็เป็นใบสักค่ะในมหาลัยเราก็มีเหมือนกันใบสักนี่จะให้สีออกม่วงหรือชมพูทั้งหน้าใบและหลังใบเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง
อืม
ส่วนตัวนี้ สุพรรณิกาค่ะในมหาลัยของเราก็มีนะคะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใบสีคะ คือวันนี้หนูจะพาน้องๆเข้ามาดูการทำ Eco Print ค่ะ
ค่ะแต่ตัวนี้เนี่ยทางที่ดีจะต้องไปแช่ในน้ำสนิมเหล็กก่อนเพื่อให้เห็นเส้นใบหรือขอบใบที่ชัดเจนขึ้นนะคะ อีกอันนึงในมหาลัยเรา ก็คือ ดอกปีบหรือกาสลองเนาะ มีดอกสีขาวมีกลิ่นหอม แต่ใบมันจะพิมพ์ทั้งหน้าใบและหลังใบได้เหมือนกันค่ะ ให้โทนสีเดียวกับลิ้นลิ้นฟ้าหรือใบเพกานะคะ ก็คือสีส้มนะคะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวลองมาดูเรามาลองกันเลยไหมคะ เนาะ
ว้าว
โอเคค่ะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองเลยค่ะ อ่ะต่อไปกระบวนเป็นกระบวนการทำ eco print ของเรานะคะอ่ะเดี๋ยวดึงผ้าค่ะ ดึงผ้าออกมาให้เรียบเลย ดึงออกมาตึงๆเลยค่ะ โอเค ทีนี้ดึงตึงๆนะคะ เอาเอาวางบนโต๊ะลูก วางบนโต๊ะนะคะ อ่ะทีนี้ก็เลือกใบไม้ วางตามที่ชอบได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งม้วนนะคะหลังจากที่เราม้วนผ้ากันแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาทำการนึ่งหรือการสกัดสีเพื่อให้สีของลายใบไม้ซึมไปในเนื้อผ้าของเราเพราะฉะนั้นก็คือเราจะนับเวลาก็คือสองชั่วโมง
โอเคค่ะ อ๋อ
จากการต้มเดือดนะคะ ต้มเดือดสองชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองเอาใส่ไปในไหนึ่งเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
Two thousand years later.
โอเคค่ะ หลังจากที่เรา ทำการนึ่งผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลงานที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะเดี๋ยวลองดูลองดึงออกมาดูค่ะ
อ๋อ
ผ้าคลุมไหล่นะคะ ลองดูซิ ผ้าคลุมไหล่ก็จะมีลายใบไม้อ่าเห็นไหมคะไอ้ สีออกแดงๆตรงนี้ก็จะเป็นใบสัก
อืม ว้าวสีนี้เข้มสวยมากเลยค่ะ
ค่ะใบสักนะคะ อันนี้จะเป็นปีบ
อ๋อก็จะออกเป็น
กาสลองค่ะปีบสีส้มค่ะ
สีส้มใช่ไหม
แล้วก็จะโทนเดียวกับเพกาเนี่ยค่ะ ที่เป็นเพกา
อ๋อ
อันนี้เป็นหลังใบ ส่วนนี้เป็นหน้าใบ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ สีจะต่างกัน
อืม
ค่ะ อันนี้จะเป็นยูคาลิปตัส นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่ว่าสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นผ้าโพกหัวหรือโพกศีรษะ สไตล์มินิมอล อันนี้เป็นใบสักค่ะ โซนนี้ อันนี้ที่หนูทำไป อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ นี่เป็นใบสัก แล้วก็มีเพกาค่ะ แต่งสวยๆแบบนี้ได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะมี เสื้อนะคะ ที่เราได้ลองทำกันไปอ่ะหนูเราดูตรงนี้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ
ว้าว
อ่าลองดูค่ะ อันนี้จะเป็น อ่า ใบเพกา แต่เราเสริมมาตัวนี้ก็คือเป็นใบเมเปิลนะคะเมเปิลในมหาลัยเราก็มีนะคะ จะเป็นเส้นลายใบแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ในส่วนตรงนี้จะเป็นลิ้นฟ้าหรือเพกาเหมือนกันค่ะ แล้วก็ ส่วนที่เห็นเป็นสีเหลืองๆตรงนี้จะเป็นเทคนิคการห่มค่ะ
อ๋อค่ะ
จากที่ปกติแล้วเมื่อตะกี้เราเอา ใบไม้วางแล้วพลาสติกวางแล้วก็มัดใช่ไหมคะ แล้วก็ม้วน
ค่ะ
อันนี้เป็นเทคนิคอีกอันหนึ่งก็คือพอเราใบไม้วางเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาผ้าอีกผืนหนึ่งเป็นผ้ายืดไปชุบในน้ำสกัดสีจากเพกา
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็เอามาห่มค่ะ เอามาห่มเป็นผืนสีเหลืองห่มทับค่ะจากนั้นก็ใช้พลาสติกม้วนแล้วเอาไปนึ่ง
ห่มทับใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ในส่วนของสีตรงนี้เป็นผ้าพื้น
พื้นหลังใช่ไหมคะ
ที่เราห่มไว้ค่ะอันนี้จะเป็นลายใบไม้ปกตินะคะนี่เป็นเทคนิคการห่มค่ะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูอีกผืนนึงค่ะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของ น่านี่เป็นผู้หญิงสวยๆน่ารักน่ารัก เป็นใบสักเหมือนกันค่ะ ยังเน้นที่ยังต้องเวียนอยู่ในส่วนของใบสักหรือว่าเพกานะคะ หรือ
ค่ะ
ในส่วนของเมเปิลเพราะว่าใบประเภทนี้จะให้ทั้งหน้าใบและหลังใบ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ ก็คือไม่ต้องได้ไปทดลองใบชนิดอื่นละ แต่ที่จริงแล้วทดลองได้นะคะ ใบชนิดอื่นก็จะให้เฉดสีที่ต่างกันออกไป แต่ที่ให้
อ๋อ
ทดลองทำประเภทนี้ก็คือเรามั่นใจแล้วว่าสีประเภทของใบไม้ประเภทนี้ให้สีแน่นอนแล้วก็ให้ทั้งหน้าใบและหลังใบค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะสวยๆ
ขอบคุณพี่ๆทั้งสามท่านเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่วันนี้มาให้ความรู้ทั้งการไปสำรวจ
อืม
การเก็บตัวอย่าง การนำตัวตัวอย่างพันไม้ของเราไปอัด ไปเย็บตัวอย่างพันไม้ และก็การทำ eco print ค่ะ
อืม
วันนี้น้องๆทุกคนได้ความรู้มากมายเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย